ยินดีต้อนรับกลับสู่ FeatureCarUpdate และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสิ่งที่สร้างความฮือฮาให้กับวงการรถยนต์ทั่วโลก นั่นคือ Toyota Hilux Ravo ปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่ฉีกทุกขีดจำกัดและพลิกโฉมความคาดหวัง เชิญนั่งผ่อนคลายแล้วมาสำรวจกันว่าอะไรที่ทำให้รถรุ่นใหม่นี้เป็นหนึ่งในรถกระบะที่น่าตื่นเต้นที่สุดในตลาด สิ่งแรกที่ผู้คนสังเกตเห็นเกี่ยวกับ Hilux Ravo ปี สองพันยี่สิบหก คือรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและทรงพลังโตโยต้าได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การออกแบบอย่างชัดเจน ด้วยเส้นสายที่เฉียบคมยิ่งขึ้น บังโคลนที่กว้างขึ้นและส่วนหน้ารถที่ดุดันยิ่งขึ้น ทำให้ราโวดูพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ตั้งแต่ถนนในเมืองไปจนถึงถนนชนบทที่ขรุขระ ไฟหน้าเลดที่ได้รับการออกแบบใหม่มีรูปทรงเพรียวบางและล้ำสมัยยิ่งขึ้นมอบเอกลักษณ์ระดับพรีเมียมและทันสมัยที่โดดเด่นแม้มองจากระยะไกล นี่คือรถกระบะที่ดึงดูดความสนใจได้โดยไม่ต้องพยายาม คาดว่า Hilux Ravo จะมาพร้อมแพ็กเกจสมรรถนะใหม่ทั้งหมด มีข่าวลือว่าโตโยต้ากำลังเตรียมตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลาย รวมถึงเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ทรงประสิทธิภาพมากขึ้น และอาจรวมถึงระบบส่งกำลังไฮบริดที่ออกแบบมาสำหรับตลาดที่กำลังเติบโตในประเทศไทยตัวเลือกไฮบริดนี้คือสิ่งที่แฟนๆ หลายคนตื่นเต้นไม่ว่าจะเป็นแรงบิดที่สูงขึ้นการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นและการขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นโดยไม่กระทบต่อความแข็งแกร่งอันเป็นเอกลักษณ์ของ Hilux โตโยต้ารู้วิธีสร้างเครื่องยนต์ที่เชื่อถือได้และราโวก็กำลังพัฒนาเช่นกันไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักขับรถลุยโคลนหรือขับขี่บนทางหลวงรถกระบะคันนี้ได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมให้มอบความแข็งแกร่งที่สม่ำเสมอพร้อมประสิทธิภาพที่เหนือชั้น ภายในห้องโดยสารโตโยต้าดูเหมือนจะกำลังยกระดับการแข่งขันครั้งใหญ่ คาดหวังห้องโดยสารที่กว้างขวางขึ้น วัสดุที่อัปเกรดและระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้นที่รองรับการเชื่อมต่อที่ราบรื่น หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้น Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายและจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแพ็กเกจปี สองพันยี่สิบหก การจัดวางให้ความรู้สึกสะอาดตาทันสมัยขึ้นและสอดคล้องกับสิ่งที่ผู้ขับขี่คาดหวังในปัจจุบันมากขึ้น ทั้งความสะดวกสบายเทคโนโลยีและความสะดวกโดยไม่สูญเสีย ดี เอ็น เอ ที่แข็งแกร่งของ Hilux โตโยต้าเข้าใจดีว่าผู้ขับขี่ในปัจจุบันต้องการรถกระบะที่ใช้งานได้หนักหน่วงแต่ยังคงให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมือนได้ขับขี่ในชีวิตประจำวัน และราโวก็มุ่งมั่นที่จะมอบสิ่งนั้นให้อย่างแท้จริง ในด้านความปลอดภัยโตโยต้ากำลังทุ่มเทอย่างเต็มที่คาดว่า Hilux Ravo ปี สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมฟีเจอร์ Toyota Safety Sense ล่าสุดเช่นระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับจุดบอดและระบบป้องกันการชนขั้นสูงด้วยสภาพถนนในประเทศไทยที่คับคั่งและมาตรฐานความปลอดภัยที่สูงขึ้น แพ็กเกจที่ปรับปรุงใหม่นี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความมั่นใจในการขับขี่โตโยต้าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมาโดยตลอด และราโวยังคงสานต่อตำนานนี้ด้วยระบบอัจฉริยะและการรับรู้ที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรด ซึ่งเป็นสิ่งที่แฟนๆ Hilux ต่างตั้งตารอคาดว่า Ravo ปี สองพันยี่สิบหก จะมาพร้อมระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงใหม่ ระยะห่างจากพื้นรถที่ดีขึ้นและโหมดการขับขี่แบบใหม่ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพถนนโคลนทรายกรวดหรือเนินต่างๆได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นเส้นทางในฟาร์มชนบทหรือถนน